สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแชร์ use case การใช้ Market Breadth นะฮะ ก็จากคลิป weekly ก่อนหน้านี้ที่ผมอัปเดตไปนะ จริงๆ ตอนแรกก็อาจจะมองว่าเออตัว indicator ของผมหรือว่าการที่เราตรวจตัว volatility ของตลาดอะว่าตลาดมีโอกาสเบรกไปต่อได้นะอาจจะไม่จริงซะแล้วนะ เพราะว่าตอนนี้ก่อนจะหยุดยาวอะฮะไม่เชิงหยุดยาวพรุ่งนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสาม เป็นวันหยุดนะก็ตลาดปิดปิดลบลงมานะก็แต่ว่าข้อมูลหนึ่งที่เจอนะ จริงๆก็เห็นก่อนหน้านี้แล้ว แต่ว่าเพิ่งมานึกได้นะเอ่อถ้าปิด breadth ตัวอื่นๆออกไปก่อนนะ อย่างตอนนี้อัปเดตให้ไวๆนะก็คริปโตยังคงเป็นขาขึ้นนะ แต่ด้วยเรื่องระยะเวลาการปิดเปิดของตลาดที่ไม่เท่ากันอาจจะมี Data ที่เหลื่อมกันนิดหน่อยนะ อเมริกาก็ย่อ index ส่วนใหญ่ย่อนะ มาดูของไทยกันบ้างนะ เอ่อ breadth indicator ตัวนี้ของผมนะก็จุดที่น่ากังวลจริงก็จะเป็นโซนที่เมื่อตัวคู่นะโอเค เมื่อตัว breadth ตรงเนี้ยคือหุ้นส่วนใหญ่ขึ้น แล้วก็ขึ้นแรงเนี่ยคือสีเขียวมันจะขึ้นแรง แต่ว่าไอ้ตัวพื้นหลังสีแดงเนี่ยหมายถึงพวกที่ขึ้นมาสักพักแล้วก็ย่อในขาขึ้นนะ จะเห็นว่าเป็นทั้งพวกหุ้นที่เป็นกลุ่มเซ็ตใหญ่ฮะกับตัว index เช่นกันนะ จริงจุดที่น่ากังวลก็จะเริ่มมาตั้งแต่ เก้าร้อยยี่สิบ โซนนี้นะก็มีโอกาสว่าถ้าเกิดราคาของเซ็ตนะฮะหลุด เก้าร้อยสี่สิบ ตรงนี้ไปได้นะ ก็อาจจะเป็นการย่อพักตัวสักชุดหนึ่งนะก็อาจจะไม่ได้ไปต่อนะ ต่อขึ้นมาแรงด้วย อาจจะย่อหรือว่าจะมารับแถวๆ เก้าร้อย ตรงนี้ก็ได้ หรือว่าใกล้สุดก็ เก้าร้อยสามสิบ นะอันนี้จะเป็นในส่วนของ set ห้าสิบนะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็น Market Breadth นะสำหรับเพื่อนๆหรือว่าพี่ๆท่านไหนที่ยังไม่รู้จักตัว Market Breadth นะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์คลิปอธิบายเบื้องต้นไว้ให้นะ แล้วถ้าเกิดใครสนใจจะทำ Market Breadth ใน TradingView นะ ตอนนี้เราก็มีคลิปสอนนะ ก็ผมจะแปะ playlist PineScript ไว้ที่ด้านล่างนะ ก็สามารถไปเริ่มเรียนแล้วลองทำกันได้นะ ก็จะมีตั้งแต่เริ่มฝึกเขียนทีละอัน แล้วก็ใช้ตัว ChatGPT ช่วยเขียนนะ เพื่อช่วยย่นระยะเวลาในการเรียนรู้ของเราได้ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตลาดไทยนะ แล้วก็อีกข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจนะฮะพอดีเปิดกราฟมาแล้วก็สังเกตเห็นพอดีนะก็จะเป็นตัวของดอลลาร์นะด้วยที่ว่านะปัจจุบันนะฮะเออตัว บอนด์อาทิตย์ที่ผ่านมาบอนด์เริ่มมีการปรับตัวขึ้นกันแล้วนะ แล้วก็ส่งผลให้อันนี้ bond breadth ของบอนด์ทั่วโลกนะเริ่มปรับตัวขึ้น หลังจากที่เฟดเริ่มลดดอกเบี้ยลงมานะก็ ส่งผลให้ปัจจุบันนะฮะเออค่าเงินดอลลาร์ยังคงแข็งอยู่นะทั้งนั้นที่จริงๆหลังจากประกาศลดดอกเบี้ยแล้วจริงๆควรลงนะแต่ว่าการที่ดอลลาร์แข็งขึ้นมานี่ก็อาจจะบ่งบอกให้ถึงเออ ไม่รู้เหมือนกันนะเศรษฐกิจที่แข็งแรงหรือเปล่าหรือว่าอื่นๆนะฮะพอดีส่วนตัวผมดูแค่กราฟนะฮะถ้าเกิดใครมีมุมมองด้านไหนเพิ่มเติมนะสามารถพิมพ์คอมเมนต์แชร์ให้กับผมและทีมงานแล้วก็เพื่อนๆท่านอื่นที่มาดูคลิปนี้ทีหลังได้นะ ในส่วนของตัว เอ่อพลังงานนะก็เริ่มเริ่มมีการกลับตัวนะ ก่อนหน้านี้ก็ลงมาค่อนข้างแรงไอ้สีเขียวๆที่เพิ่งเริ่มมานี้ก็คือเหมือนเริ่มกลับตัวในขาลงนะ ส่วนของพวกสินค้า สินค้าที่เป็นพวกแร่ต่างๆก็ ยังคงมีแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะ อืม ค่าเงินตอนนี้ส่วนใหญ่ก็อาจจะเริ่ม เริ่มเริ่มอ่อนนะแต่ว่ามีมีโอกาสที่จะ กลับกลับไปแข็งได้เหมือนเดิมนะเพราะว่าตรงนี้ก็เริ่มเริ่มมีสัญญาณบางอย่างมาแต่ว่าอันนี้ก็อาจจะเป็นจุดพีคแล้วอาจจะต้องรออีกนิดนึงนะ ทองคำเองตอนนี้ก็เหมือนจะ ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะ อืม ก็ไม่รู้ว่าจะไปสุดกันที่ตรงไหนนะ โดยที่ว่าเป็นไฮนะ โดยปกติถ้าผมจะวัดเป้าฮะก็อาจจะตีฟิโบ เออวิธีใช้ฟิโบของผมก็อย่างที่เคยแจ้งคลิปก่อนหน้านี้นะปกติผมไม่ได้ตีชุดสวิงอะไรเหมือนคนอื่นเขาเท่าไหร่นะคือผมก็แค่มองว่ามันเป็นเรื่องของสัดส่วนของตัวเลขสองตัวนะคือเราก็แค่พยายามกางให้ดู ตัวสวิงที่ดูมีนัยยะ high low ที่มีนัยยะแต่ละคนไม่เท่ากันนะก็อันนี้อยู่อยู่ที่แต่ละท่านแล้วกันนะแต่ส่วนตัวผมจะชอบตีชุดที่ใกล้ที่สุดอะเพราะว่าเราอยากเห็น Data ที่แบบ เออ ใกล้เคียงกับปัจจุบันมากที่สุดนะ แนวรับใกล้ๆเลยก็อาจจะเป็น สองเจ็ดหนึ่งสองฮะ แล้วก็ชุดนี้สองสามสี่ศูนย์เนี่ยก็รอดูครับว่าจะผ่านกันไหมถ้าผ่านไปได้ก็อาจจะเจอกันที่สองเจ็ดห้าห้านะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของทอง ลองกลับมาดู set ห้าสิบเมื่อกี้อีกทีนะ อืม อืมก็จะเป็นเก้าสามห้ากับเก้าสองห้ารับใกล้ๆ ถ้าไม่หลุดโซนประมาณนี้นะ หรือว่าถ้าดูจากโครงสร้างราคาจริงๆก็ อันนี้ก็จะเป็นรับใหญ่สุดนะ เก้าศูนย์ห้า เลย คิดว่ามีโอกาสย่อค่อนข้างสูง ถ้าดูจาก breadth เอ่อ หุ้นส่วนใหญ่เริ่มมีการพักตัวในขาขึ้นมาสักพักนะ ถึงแม้ volatility จะขึ้นมาชุดใหญ่ชุดนี้ก็ตาม แต่ถ้าจากในอดีตจะเห็นว่าถ้าถ้าขึ้นมาใหญ่ขนาดนี้ ส่วนใหญ่จริงก็จะต้องมีชุดพักตัวบ้าง ประมาณนี้ พักตัว ส่วนจะขึ้นหรือลงอันนี้เราจะดูกันอีกทีนะ อืม โอเคครับ ก็ต้องมาตามกันต่อนะ แล้วก็ เออ เดี๋ยวขอแวะไป NASDAQ ก่อนละกันนะ อืม อืม ไม่ใช่ อืม S and P ห้าร้อย ก็ยังดูแผ่วๆนิดหนึ่งนะ NASDAQ เองก็เช่นกันนะ เหมือนอยู่ในโซนไซด์เวย์นะ ยังไม่ขึ้น แต่ว่าถ้าจากที่ดูเบสของ ยู เอส เองเมื่อกี้ก็ ก็เหมือนจะพักนะ แต่ว่าด้วยการขึ้นรอบที่ผ่านมาส่วนตัวจากที่ไปสังเกตมาก็ใช้หุ้นใหญ่ใช้หุ้น Big Cap ในการลากดัชนีขึ้นมา จะเห็นว่า ชุดนี้ที่ขึ้นมาหมายถึงว่าพวกหุ้นท็อปส่วนใหญ่ โอเค หุ้นส่วนใหญ่เป็นขาขึ้นแหละ แต่ว่าไอ้ช่วงที่ชุดที่ลากขึ้นมา เอ่อ มันมีหุ้นหลายๆตัวที่เริ่มจะพักตัวในขาขึ้นแล้ว ไอ้ตัวก้อนสีแดงตรงนี้คือพักตัวในขาขึ้น ก่อนที่จะถูก หลุดแนวรับตรงนี้ไปนะ ย่อลงไป แต่ว่าจะเห็นว่าจริงๆ คือด้วยที่ว่า Market Breadth ครับเป็น leading indicator จุดที่น่าระวังที่สุดอาจจะเป็นตั้งแต่พอหุ้นส่วนใหญ่ในตลาดเริ่มหลุด เริ่มเป็นขาลงอะ จุดนี้ก็จะเป็น จุดที่ผมบอกว่าเป็นกลับมาขาขึ้นก็ ประมาณนี้ คือเมื่อเส้นสีเขียวมันขึ้นมามากกว่าศูนย์หมายความว่าหุ้นส่วนใหญ่เริ่มกลับตัวเป็นขาขึ้นนะ อันนี้ก็มีจิ้มจิ้มแดงมารอบหนึ่ง ก่อนที่จะถูกดึงขึ้นไปใหม่ แล้วก็ลักษณะตอนนี้ก็ รอดูครับว่าจะสามารถเบรกขึ้นไปได้ไหม หรือว่าอาจจะมาพักแถวๆโซนนี้ก่อนนะ เพราะว่าเอ่อครึ่งปีที่ผ่านมาก็ขึ้นมาค่อนข้างแรงนะสำหรับตัวเอ่อหุ้นอเมริกา จะเห็นว่าขึ้นมาตลอดทาง โอเคครับ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆหรือว่าพี่ๆท่านไหนมี มุมมองอะไรน่าสนใจสามารถพิมพ์แชร์กันได้นะ หรือว่ามีสินทรัพย์ตัวไหนที่สนใจและดูเป็นพิเศษเนี่ยก็สามารถพิมพ์ เอ่อให้ทีมงานเราดูได้นะ เผื่อถ้าเกิดทีมงานท่านไหนมีประสบการณ์ในการเทรดสินทรัพย์นั้นๆเนี่ยเราอาจจะมาแชร์ไอเดียกันได้นะครับ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ